24 ตุลาคมเศร้าสลด สุดรันทดสิ้นแล้วแก้วใสหนา พระองค์ทรงสืบสารงานพระศาสดา ช่วยนำพาชาวโลกมุ่งสู่ธรรม ต่อไปนี้คงไม่มีพระดวงแก้ว ดับสิ้นแล้วสังขารผลาญห้าขันธ์ จบสนิทสิ้นเชื้อนิพพานพลัน เป็นอีกวันที่สูญสิ้นของถิ่นไทย ในครั้งนี้ความเสียใจเป็นที่สุด ชาวสามชุกขอจดจำวันนี้ไว้ ถ้าหยุดโลกไม่ให้หมุนได้ดั่งใจ จะหยุดไว้ชั่วทุกกับนิรันดร